หลวงพ่อเงินท่านได้เล่าว่า พอเวลาใกล้ค่ำก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น คือจู่ๆอากาศบริเวณรอบๆมันก็เย็นลงผิดปกติ ทั้งๆที่ท่านเพิ่งจะสุมไฟอยู่หยกๆแต่ไม่อาจช่วยได้เลย มันเย็นมาก เย็นจนท่านแทบจะทนไม่ไหว จึงรีบกลับเข้ากลดของตน บริกรรมภาวนาเพื่อระงับอาการหนาวสั่นนั้น ใช้เวลาระงับอยู่นานมากกว่าที่จะเริ่มครองสติได้ เวลาก็ผ่านไปเกือบครึ่งค่อนคืนแล้ว แต่พลันที่ความหนาวได้หายไป ความร้อนก็เริ่มรุมๆเข้ามา มันเริ่มจากอุ่นๆก่อน แต่ไปไปมามา ชักจะไม่อุ่นเสียแล้วครับ เหงื่อเริ่มแตกผลักๆไหลโสมกาย ตัวมันร้อนเหมือนแทบจะระเบิดออกมา ปานกับมีใครเอาไฟมาลน ฉับพลัน ท่านก็เห็นภาพของสิ่งน่าเกลียดน่ากลัวทั้งหลายเข้ามาในจิต มันมุ่งตรงพุ่งเข้ามาสู่บริเวณกลดของท่าน หลวงพ่อเงินจึงได้สวดพระคาถากล่าวคำแผ่เมตตาออกไป แต่พลันที่ท่านเริ่มภาวนาสัพเพสัตตา ก็ได้ยินเสียงดังส่งกลับมากูไม่เอา กูไม่อยากได้ ทันใดนั้นก็มีเสียงหวีดดังขึ้นรอบๆคล้ายกับเสียงหวีดร้องของสัตว์ร้าย